คำตาผักไปนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ตอบโจทย์ได้เลยทันทีว่าผักปลอดภัยเราจะขายไหนก็คือแบบคนที่แบบที่ท่านรักสุขภาพอะค่ะเราต้องเน้นคนที่รักสุขภาพถึงจะกินของเราแต่ถ้าถ้าเราไปขายในท้องตลาดเราก็ต้องขายขายได้ค่ะแต่ว่าเราต้องขายได้น้อยมากเราเจอคนที่แบบรักสุขภาพทุกคนบอกรักสุขภาพแต่ว่าต้องราคามันต้องถูกอะค่ะแต่เราก็คิดว่าห้าบาทมันก็ไม่ได้แพงนะเราก็ขายไม่ได้แพงแค่ห้าบาทเองแต่เราสู้ของเขาที่ทำอินทรีย์อย่างเช่นถ้าเขาทำเคมีน่ะผักทั่วๆไปเขาจะใช้เวลาระยะเวลาอย่างเช่นผักบุ้งนะเขาจะใช้เวลาแค่สิบเจ็ดวันเขาก็ได้ขายแต่ของแม่นะต้องใช้เกือบเวลาเกือบสองเดือนนะคะเกือบสี่สิบวันถึงจะได้ขายผักอินทรีย์นะนี่คือนี่คือตอบโจทย์แต่ว่าต้นทุนถูกไหมต้นทุนถูกแต่สิ่งที่เราเสียคือเวลาเวลาที่เราต้องเสียไปแต่ถ้าคุณได้กินผักปลอดภัยไหมพันเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็การันตีได้เลยว่าคุณได้กินของเราเนี่ยบางทีเราไปขายแล้วแม่จะพูดอย่างนี้จนแม่กลายเป็นพูดแบบพูดไม่หยุดต้องสรรพคุณของผักเรานะสรรพคุณของผักแม่นะจริงจนมีคนเขาบอกว่าจะมีคนแบบคนข้างๆเขาบอกว่าอืมอันอีหลากินผักเจ้านะแม่คือสิบตายเนาะระหว่างแบบนี้เนาะก็เลยว่าแม่กินกินอันไหนมันก็ตายแต่แม่จะตายแบบทรมานหรือตายช้าหรือตายเร็วตายพรุ่งนี้หรือยืดอีกหน่อยอ้าวก็พูดอย่างนี้เลยนะคะว่า
เอา ผักเราดียังไงเอาผักดียังไง
เออ ก็ผักเราก็คือหนึ่งคุณกินแล้วหนึ่งความทนมันจะแตกต่างจากผักท้องตลาดนะคะผักของเราก็คือถ้าคุณเป็นผักเคมีเนี่ยคุณจะไปเก็บในตู้เย็นคุณจะเก็บได้อย่างมากแค่วันหนึ่งหรือสองวันก็จะสลายกลายไปแบบกลายไปแล้วค่ะแต่ของเราเก็บเป็นอาทิตย์มันจะเริ่มสองสามวันก็ยังสดอยู่แต่มันก็แค่จะเริ่มเหลืองเฉยๆแต่มันจะไม่เปื่อยค่ะนี่คือสรรพคุณข้อดีของอินทรีย์คุณจะเก็บได้ทนได้นานเราต้องยอมรับว่า
อืม
เป็นการเป็นการยากมากมันมีมันมีมันมีแบบคนมีตังค์ที่อยู่บอกแกรู้ก็ได้ร้านสุรางแกจะเป็นคนขี้เหนียวมากแกจะไม่เคยซื้อผักเลยแกจะซื้อของยากมากเลยค่ะแกจะเป็นคนที่แบบเอออันนี้อันนี้แกจะกลับแล้วกลับอีกแกจะกลับแล้วกลับอีกแล้วเราทำยังไงเราถึงจะได้ถ้ามันก็การันตีตอบโจทย์ของแกความตั้งใจก็ต้องขายผักให้ยายนี่แต่แกก็มาซื้อของเราทุกครั้งนะว่าจะขายผักให้ยายคนนี้ขายให้ได้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าถ้าเราขายได้นี่แกจะซื้อผักยากไงเรามีความรู้สึกตอบโจทย์แล้วว่าถ้าเราขายได้เราคิดว่าเราไม่กลัวใครแล้วเราก็จะขายของเราได้ ก็เลยอ่ะ อืมยายก็เลยบอกแกว่าอันยายอันนี้นะมันจะดีอย่างนี้อย่างนี้เราเราก็ต้องไปเรียนรู้ว่าผักตัวนี้มันมีสรรพคุณอะไรเนาะอันนี้อันนี้ยายต้องกินอันนี้นะคะอันนี้ยายอย่ากินเลยเพราะว่ายายแก่แล้วมันจะมีไขข้อยายไม่ดี
อืม
เออเราก็อธิบายให้แกฟังเออแกก็อ่าโอเคซื้อไปแต่แกก็มาอีกมาอีกแกก็ถาม ขายยังไงอะไรแต่แกก็ตีว่ามันแพงอ่ะคนคนมีตังค์ส่วนมากเขาแบบจะใช้ตังค์ละเอียดมากเลยเขาจะใช้แบบทุกอย่างต้องแบบ
อืม
safe ยอมรับเลยว่าอู้ขายของให้แกคนคนแรกเลยที่จะตอบโจทย์ถ้าตั้งความตั้งใจไว้เลยนะคะว่าถ้าขายให้ยายคนนี้ได้นะโอ้โหกูจะขายให้ทุกคนได้เลยและทีนี้ความภาคภูมิใจคือแกมาทุกวันนี้แกมาซื้อผักบอกแกว่ายี่สิบบาทห้าสิบบาทแกไม่เคยต่อเลยแล้วทุกทีก็จะมารอเลยนะว่าเออผักมายังเล็กก็เออมีผักอันนี้ไหมเอามาให้ยายด้วยนะอะไรแกใช้จ่ายตังค์แบบซื้อผักเราแบบแบบไม่คิดว่าเออแต่ ไม่เสียดายตังค์ทั้งที่เรามีความเรามีความรู้สึกขายให้ยายได้เราโคตรภูมิใจเลยนะทั้งที่ตังค์มันไม่เยอะนะคะสิบบาทแต่แต่ต่อมาไงมันจะเขาก็คงจะเรามันการันตีได้ว่าแสดงว่าผักเราใช้ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าคนขนาดนั้นเขาก็ยังรอจะซื้อของเราจะกินของเราแสดงว่าความความเราเริ่มเริ่มเริ่มมีความมั่นใจขึ้นเนี่ยเราเราเริ่มมาถูกทางไงเราจะไม่ฟังใครแล้วไม่มีใครมาทักเราแล้วว่าอินทรีย์มันไปไม่ได้นะขนาดยายแก
อืมอืม
แสดงว่าแล้วเราก็ถามว่ายายเป็นยังไงเออผักเจ้านะมันมีรสชาติมันคือผักตลาดนะลูกมันจะออกหวานจักหน่อยแล้วมันก็จะทนเด้อลูกเด้อเออแบบนี้แหละแต่ว่าข้อสำคัญอันดับแรกคือมันต้องอยู่ที่นี่ใจแล้วก็ความซื่อสัตย์ต้องมาอันดับหนึ่งค่ะเพราะว่าเราต้องบอกเขาเลยว่าอันนี้คือของเราทำนะของเครือข่ายนะเราต้องแยกออกมาค่ะอันนี้ไม่ใช่ปลอดภัยนี่เป็นอินทรีย์ให้เขาสามารถเลือกได้เลยว่าเขาจะหยิบตรงไหนว่าเออเขาอยากรับแบบไหน safe แบบไหนของเขาอะค่ะแต่ส่วนมากก็คือจะเป็นอินทรีย์แล้วก็ปลอดภัยบางคนว่าปลอดภัยก็ได้เพราะว่าบางทีเขาก็ บางอย่างมันคือเลือกทานได้เนาะเราไม่ต้องบังคับเขาว่าเออต้องทานอะไรไหมแค่นี้ค่ะถ้ากรรมการมีอะไรก็ตอบ
แต่แต่พูดเก่งนี่คือเพราะทำอินทรีย์หรือว่าพูดเก่งอยู่แล้ว
เพราะว่าเราไปขายไงคะ
<laughs>
เพราะเราขายบางทีเราต้องพูดอย่างนี้ค่ะถ้าถ้าเราซัก
อืม อืม
ถ้าเราซักกันแบบ
ออกตลาดเลยคุยเก่งอ๋อ
ถ้าเราพูดไม่ได้เราก็ไม่ ไม่ตอบโจทย์สินค้าเราเนาะค่ะว่าเราจะเอาเงินจากกระเป๋าของลูกค้าเราได้ยังไงอย่างน้อยเราถ้าเราขายน้ำมะพร้าวเนี่ยเราต้องรู้ว่าเอออันนี้ค่ะน้ำมะพร้าวอันนี้นะคะอ่อนมันมีรสชาติหวานแล้วปลูกยังไงถึงจะหวานใช่ไหมคะเราต้องตอบตอบโจทย์สินค้าตัวนั้นของเราไม่ให้เราถึงได้ค่ะไม่งั้นเราเข้าไปนั่งขายเนี่ยเรื่องการขายแม่ไม่กลัวตอนนี้นะแม่มั่นใจมากเลยแต่ตอนนี้แม่เจอปัญหาคือผักแม่นะไม่พอขาย
อ๋อ อืม
นี่คือปัญหาก็คือใช่
อืม
เจอทุกคนเลยค่ะเพราะว่ามีคนใหม่เนี่ยสนับสนุน <laughs> สนับสนุนบอกว่าคำตาเดินต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะลงมาดูเพิ่นบอกว่าเพราะว่าวันนั้นไปต้อนรับเพราะว่าผักผักก็จะอะไรพระครูก็ไปพระครูก็โอ้โหพระครูก็สุดยอด